วันนี้จะพา มาดู กล้วยออกเครือกลางต้นนะครับ พอดี เจอกล้วย ออก เครือกลางต้นนะครับ นี่ครับ
Wow.
กล้วยออกเครือกลางต้นสายมูว่าไงกันครับ <laughs> ถ้าเป็นสายมูนะครับต้องขอหวยกันแล้ว นะครับ ยอดมัน ออกกลางต้น ก็ถ้าเป็นสายมูนะครับก็ว่า มันมหัศจรรย์เป็นของแปลกนะครับ ต้องนับลูกนับหวีกันแล้ว ครับ อันนี้เพิ่งออกได้ประมาณ ที่เจอ ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ก็ยัง ออกสลัดปียังไม่ทันหมด นะครับ ก็ปกติแล้วก็เคยเจออยู่บ่อยๆนะครับ กล้วย ออกเครือกลางลำต้น ถ้าเป็นสายมูก็บอกว่า แปลกนะครับ มีความโชคดี นะครับ ถ้าเป็นสายมูก็คงว่า แปลกมหัศจรรย์นะครับ แต่ถ้า ตามวิทยาศาสตร์ ก็ มองดูว่าไม่แปลกอะไรกันนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วกล้วยออกกลาง ออกเครือกลางลำต้นเนี่ยก็จะ บังคับให้มันออกได้นะครับ ก็ นานๆจะได้เจอสักทีนะครับ แต่ก็มีบางสวนนะครับที่ก็ทำบังคับให้ออก กลางลำต้นได้ คือเขา เขาจะเจาะ เจาะเป็นรูป สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับขนาดนี้ กลางลำต้น เจาะเข้าไปถึงด้านด้านแกนกลางมันนะแล้วก็ลอกกาบออก ลอกกาบออกแล้วเขาก็ เอา ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมขนาดนี้สอดเข้าไป สอดเข้าไป ให้ถึงแกนกลาง พอกล้วย มันออกเครือจาก โคนต้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ พุ่งออกมา โดนฟิวเจอร์บอร์ด พอโดนเสร็จปุ๊บมันก็จะออกเป็นเครือ ออกมาอย่างนี้มันไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าเป็นสายมูก็บอกว่าแปลก <laughs> นานๆเจอทีนึง นะครับ วันนี้พอดีมันออกมาเจอก็เลย ถ่ายคลิปให้ดู นะครับ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ช่อง Tumde Channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ